พอเราเชื่อมต่อกับแพลตฟอร์มโซเชียลเรียบร้อยแล้ว มันก็จะ ขึ้นสีเขียวตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เช็คนะครับว่าเบอร์โทรนี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ แล้วก็ กรอกอีเมลเข้าไปเพื่อยืนยันอีเมลอีกรอบนึงนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับ Lazada นะครับ กรอกอีเมลเสร็จแล้วก็กดส่งรหัสนะครับ แล้วก็นาฬิกาจะนับถอยหลังอย่างนี้นะฮะ ก็เราก็เข้าไปเช็คอีเมลครับ รหัสตัวนี้เป็นรหัสครั้งเดียวนะครับ ก็กดถูกนะครับ ถ้าเกิดพวกเรากดลิงก์ตัวที่ผมให้ไว้นะครับ รหัสแนะนำก็จะเป็นของผม ตรงนี้มันก็จะขึ้นอัตโนมัตินะครับ หรือว่าถ้าไม่มีนะครับ เรายังไม่ต้องใส่ก็ได้ เมื่อกรอกครบทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดตัวนี้เลยครับ กดส่งได้เลย มันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็แปลว่าเราลงทะเบียนเกี่ยวกับตัว Shopee Affiliate เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ ยินดีด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่โปรแกรม Affiliate คุณสามารถใช้งานเครื่องมือได้ ตึ๊ดๆๆก็ว่านไปนะครับ ตัว Shopee เนี่ยดูเหมือนจะง่ายกว่าตัว Lazada ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเรายังไม่ได้กรอกข้อมูลนะครับ อันนี้เราแค่ลงทะเบียนด้วยเบอร์มือถือแล้วก็ด้วยอีเมลเท่านั้นนะครับ กดตกลงตรงนี้เนาะนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตัวข้อมูลรายได้ก็จะขึ้นอยู่แถบบนนะครับ มันจะโชว์อยู่แถบบนเนาะ ลักษณะการใช้งานคล้ายๆกันครับ ก็คือจะมีแถบ ตัวนี้นะครับ แถบคำสั่งซื้อนะครับ เนี่ยพวกนี้นะครับ เราก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ พวกนี้ก็จะสามารถเข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ รายได้นะครับ รายได้เขาจะนับเดือนชนเดือนนะครับ ครึ่งเดือนของเดือนที่แล้วมาถึงครึ่งเดือนของเดือนนี้นะครับ จะตัดรอบ วันที่1ถึง16นะครับ แล้วก็17ถึง30ของแต่ละเดือนนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้ามีรายได้ยอดมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงคำว่ารายได้นะครับ ลิงก์ของเราที่จะเอาไปแนะนำเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่ามีคนอยากจะทำ Affiliate เหมือนเราเนี่ย เราก็ แตะตรงนี้นะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ เหมือนตอนที่ผมส่งให้พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ แล้วก็รหัสประจำตัวเราของเราก็คือตัวนี้